เออเนี่ยริวอีก5 เดือนต่อจากเนี้ยนะฉันจะไปเชียงรายไปดูแลกิจการร้านขนมปังนี่แหละ ที่นู่นอ่ะเปิดใหม่เขาดูแลกันไม่ดีเลยอ่ะ เธอช่วยมาดูแลร้านแทนฉันหน่อยได้ไหม เนี่ย
ได้สิได้ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เองเดี๋ยวช่วยบริหารให้
โอเคเธอมีสิทธิ์ดูแลร้านทุกอย่างเลยนะถ้าเธอไม่เข้าใจตรงไหนอ่ะเธอก็โทรถามฉันโอเคไหม
โอเคหญิงไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องร้านเดี๋ยวฉันช่วยดูแลให้ไม่เป็นไรจ้ะ
ดีนะ
อยู่กับฉัน จะได้ไหม อยู่กับฉันนานๆนะนะอย่าเพิ่งรีบไปเลยนะนะ
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
ใจฉันยังไม่มีธุระ
เอาพิเศษสองแชมพูสองค่ะ
ยังว่างๆอยู่นะเธออยู่กับฉันนานๆนะนะสบตาฉันนานๆนะนะหากใจเธอไม่มีธุระก็เดินเคียงข้างกันตลอดไปนะนะเธอ หากวันนี้เราต้องอำลาและวันหน้าเราคิดถึงกันหากใจเราว่างตรงกันกันนัดพบกันใหม่ลมอะไรที่พัดพาเธอมาเจอฉันว่าลมนั้นอย่าเพิ่งพัดเธอผ่านไป
เท่าไหร่คะ ทั้งหมด 80 บาท
หากว่าเธอไม่รีบร้อน
ขอบพระคุณมากค่ะ
อยู่กับฉันก่อนจะได้ไหม อยู่กับฉันนานๆนะนะอย่าเพิ่งรีบไปเลยนะนะใจฉันยังไม่มีธุระยังว่างๆอยู่นะเธออยู่กับฉันนานๆนะนะสบตาฉันนานๆนะนะหากใจเธอไม่มีธุระก็เดินเคียงข้างกันตลอดไปนะนะเธอ ลมอะไรที่พัดพาเธอมาเจอฉันวอนลมนั้นอย่าเพิ่งพัดเธอผ่านไป หากว่าเธอไม่รีบร้อน ก็อยู่กับฉันก่อน จะได้ไหม อยู่กับฉันนานๆนะนะอย่าเพิ่งรีบไปเลยนะนะใจฉันยังไม่มีธุระยังว่างๆอยู่นะเธออยู่กับฉันนานๆนะนะสบตาฉันนานๆนะนะหากใจเธอไม่มีธุระก็เดินเคียงข้างกันตลอดอยู่กับฉันนาน นะนะอย่าเพิ่งรีบไป ใจฉันยังไม่มีธุระ ยังว่างๆนะเธออยู่กับฉันนานๆนะนะสบตาฉันนานๆนะนะ
ฮัลโหลนาย ช่วยมาดูร้านขนมปังแทนฉันหน่อยสิ จะไปเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัดน่ะ
อ๋อโอเคได้จ้ะได้จ้ะร้านขนมปังใช่ไหม
ใช่2 เดือน ได้ไหม
ได้ได้ได้โอเคเพื่อนบ๊ายบาย
ให้เรามาดูแลร้านเหรอ สบายมาก
ฉันเฝ้าถามความสุขอยู่ที่ไหน ชายที่เขาเดินผ่านฉันเข้ามา บอกกับฉันเขาร่มสักคันตัวที่มือเขาก็มีหนึ่งคัน ก็แปลกใจ ท่ามกลางหยดฝนโปรยปลายเขาก็ถามฉันว่าอยากสุขไหม ลองหุบร่มในมือสักพักหนึ่ง และเงยหน้ามองวันเวลา มองหยดน้ำที่มันกระทบตายังเปียกอยู่ใช่ไหม หรือไม่มีฝนบนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนถ้ามองจากตรงนี้เดี๋ยวก็มืดแล้วก็สว่าง อาจจะมีฝนก็เป็นพายุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่นั้นสุขที่เคยเดินทางตามหามานานไม่ได้
สวัสดีค่ะเจ้าของร้านหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ นะคะพอดีดิฉันเป็นตัวแทนมาจากร้านรับทำใบปลิวเกี่ยวกับร้านขนมอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดิฉันจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะก็จะมีรูปภาพมีแนะนำราคาขนมอะไรต่างๆเนี้ยค่ะสนใจหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะสนใจค่ะ
ตอนนี้นะคะราคาปกตินะคะอยู่ที่20,000ค่ะถ้าเราจดสัญญาประมาณปีหนึ่งนะคะดิฉันให้โปรโมชั่นพิเศษคุณเลยค่ะ18,000เองนะคะ
โอ้ยค่ะตกลงเลยค่ะ
โอเคค่ะถ้าคุณตกลงเดี๋ยวเรามาเซ็นสัญญากันเลยนะคะ
ค่ะ
นี่ เลยค่ะ
ก็เป็นพายุหรือลมลอย
ค่ะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวดิฉันจะ ติดต่อมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ้าวนี่เธอเป็นใครอ่ะมาอยู่ร้านนี้ได้ไง
มาเฝ้าร้านแทนริวค่ะ
อ้าวเหรอเธอมาเฝ้าได้กี่เดือนแล้วอ่ะ
เกือบจะ2 เดือนแล้วค่ะ
นี่ทำไมริวทำแบบนี้อ่ะให้คนอื่นมาเฝ้าร้านแทน งงเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้ละเดี๋ยวฉันต้องจัดการโอเคโอเคขอบคุณมาก
โยนมันออกไป บนท้องฟ้าไม่มีอะไรแน่นอนเธอมองจากตรงนี้
เฮ้ย เซ็นสัญญาใบปลิวอะไรอ่ะไม่เห็นรู้เรื่องเลย ร้านเรา เอ้างง
ยุหรือลมลอยปลิวอยู่แค่
ริวฉันให้เธอมาดูแลร้าน5 เดือนนะไม่ได้มาดูแลแค่3 เดือนมันเกิดอะไรขึ้น
พอดีว่าฉันติดธุระที่ต่างจังหวัดน่ะต้องไปเยี่ยมแม่ ก็เลยให้นายเขามาช่วยดูแลแทนแค่2 เดือนเอง
แค่2 เดือนเหรอเธอพูดอย่างนี้ได้ยังไง2 เดือนแล้วเธอทำไมไม่โทรบอกฉันรู้ไหมเวลา2 เดือนเนี่ยเขาทำอะไรลงไปมั่งเขาไปทำสัญญาใบปลิวกับบริษัทอะไรไม่รู้อะทำสัญญาตั้ง1 ปีอะ เงินเป็นตั้ง180,000นะ จะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ฉันขอโทษด้วยจริงๆหญิงเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะเดี๋ยวฉันรับผิดชอบเอง
อืม
ฉันขอโทษนะคะหญิง ฉันมาทำงานแทนริวได้2 เดือนละ ฉันคิดว่าการที่ทำใบปลิวมันสำคัญกับทางร้านเรามาก ฉันเลยตัดสินใจทำสัญญาลงในวันนั้น ฉันขอโทษจริงๆนะหญิง
โอเคโอเคไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ถือว่าหวังดีอะเนาะเดี๋ยวเงินค่าใบปลิวก็คนครึ่งก็ได้ ไปไหม
โอเค
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me. And I decided you look well on me, well on me. So let's go somewhere no one else can see you and me. Turn the lights out now, now I'll take you by the hand, hand you another drink. Drink it if you can. Can you spend a little time? Time is slipping away, away from us, so stay. Stay with me, I can make you glad you came.
สวัสดีค่ะเจ้าของร้านใช่ไหมคะ ค่ะเชิญได้เลยค่ะ
And all that counts is here
ค่ะ พอดีดิฉันเป็น เจ้าของร้าน
ให้เรามาดูแลร้านเหรอ สบาย มาก
I'm glad you came.
5 4 3 2ไป
You cast a spell on me, spell on me. You hit me like the sky fell on me, fell on me.
ฮัลโหล
And I decided you look well on me,
นาย ว่างไหมอ่ะมาช่วยดูแลร้านขนมปังแทนฉัน
So let's go Somewhere no one else can see you and me.
2 เดือน
Turn the lights out now, now I'll take you by the hand, hand you another drink.
โอเคโอเค
Drink it if you can. Can you spend a little time?
อ้าวนี่เธอ เป็นใครเนี่ย
Time is slipping away,
นี่ต้องร้านแทนริวอ่ะ
away from us, so stay.
ร้านแทน
Play with me, I can make you glad you came. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came. I'm glad you came. So glad you came.